ครับผมกับพอกันอีกแล้วครับผมกับผมนั่นเองครับวันนี้ก็เดินทางมาครับจังหวัดชัยนาทครับผมวันนี้ก็เจอกันที่บ่อตกปลาแสนสุขนะครับวันนี้เป็นแมตช์100,000 3หัวครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้นั่งหมายไหนนะครับฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ
ก็เท่ากับ36บอกครับเอาบัตรด้วยบนสะพานฝั่งละ
มาครับวันนี้33ครับ ครับผมก็ ไปนั่งหมายมุมนะครับ33ครับวันนี้ ครับก็ขึ้นคันระยะ 3.6 นะครับ เดี๋ยวลมพัดมาทางนี้ ลมพัดมาทางนี้ ผมต้องการครับร้อนห้อนหลัง
เฮ้ยหมายสวยอีกแล้วอ่ะโอ้โหพี่เอกอ่ะ โอ้โหสวย ไม่พ้นผมนี้ทีเลย หมายเดิมไม่ต้องมาสองรอบ ที่เกี่ยวแล้ว
ครับผมวันนี้ก็มาเทสทุ่นตัวใหม่นะครับเป็นงานอ้อนะครับ เอ้ย แล้วก็ตั้ง balance ครับ ผมก็ ผสมไฮเกรด NE นะครับ
เป็นประโยชน์
ยังเสียวไปขายดิ
ขอบคุณครับผมเก็บอยู่
เริ่มแล้ว แกล้งทำหกเลยพ่อ แกล้งทำหกเลย เดี๋ยวผมเอาตีนค่อยๆเขี่ยลง เอาลืมตักน้ำ ครับผมก็ ครับเริ่มแข็งแล้ว
ไปแล้วเกียร์นะ ตรงนี้นะ
เขาเล่นอะไรยังไงเนี่ย
มันยาวไงล่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันยาวพอเดี๋ยวไม่มีก็ไม่มีปลาเลย
ไอ้เนมกดสวิตช์ใต้น้ำทีเดียวปุ๊บเรียบร้อยเลยแถวยาว ไอ้เหี้ย กูกำลังเดินถ่ายคลิปคนชาวบ้านเลยว่าโอ้โห ไอ้เนมกดสวิตช์ปุ๊บโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยแดดมาแล้วอ่ะ
เออว่ะ
แดดมาแล้วเกมเปลี่ยนแล้วเพื่อน
สวยอีกแล้วว่ะตัวเนี้ย
มึงก็หลอกกูเดินอีกแล้วไอ้เหี้ย
จริงไอ้เหี้ยสวยเนี่ยตัวเนี้ย
เล็กแล้วเหรอ เอออ้วนเลยว่ะ
นี่เล็กสันหนาเลยตัวเนี้ย
หลอกให้เราเดินหรือเปล่า ต้องเดินนะ
ต้องเดิน
นี่ปลาใหม่ด้วยว่ะไอ้เหี้ย ผมว่าปลาใหม่ อ้าว โจ้ไม่ได้เหรอ
ฮะ
โจ้ไม่ได้เหรอ
อะไร ไม่ได้ถ่ายงั้นไอ้ตัวเดี๋ยวเขากลับมา
เอาเลย
ได้ตัวนี้ได้
วันนี้น่าจะไม่ถึง
อันนี้โทษทีนะครับ
ครับผม
ใหญ่ตอนนี้มันเป็นปลาใหม่ ถ้ามันโตก็มัน เพราะว่าปลาเก่าไม่ ไซส์เก่า
เพื่อนโอ้โห
ไอ้เหี้ยคุณนั่งสนามเนี่ยเพื่อนกินเนี่ยผมมึงวัด10 กว่าตัวแล้ว
ต่อตัวกันพยานแล้วตอนนี้
ตัวนี้นะ077
วันนี้ลากับพิมพ์เลยนะฮะ
เฮ้ย
ตัวนี้เราก็พิมพ์เลยนะฮะ 079
เดี๋ยวนะครับส่งมาครับส่งมาครับแป๊บนึงครับ
เขียนลงน้ำเลยก็ได้
เคลียร์ลงน้ำครับ
เขียนลงน้ำเลยเดี๋ยวเขาไปฟัง
อ๋อ เดี๋ยวกันนะครับเอาตรงร่องเลย มาลูก
อ๋อไม่ได้
มาลูก
รอดใต้ครับ
ได้ไหมพี่ ได้ไหม
เมื่อสักครู่นะหมายเลข 33นะนำปลาพิกัด
ได้ไหม
0.79 มาชั่งนะมีผลนะทำให้หมายเลข53ตกไปนะตอนนี้ตั้งได้อยู่ที่หมายเลข16นะ
เออไปลูก
0.77
ตอนนี้ก็ได้100,000 36ตกทุกระยะ รุ่นดอกละพันสองพัน
ตอนเดี๋ยวมาถึงห้องน้ำอ่ะ น้ำไม่รู้
ทำอะไรจากนั้นจะพี่ผมยังไม่ได้คลิปพี่เลยพี่ทำอย่างนั้น
จะรีบสอนเอาคลิปทำไม จะบินนะแกกินได้ไหนวะ สับปะรด 50 บาทเลยเต็มเลย
มันไม่เหมือนวันนั้น วัดเปิดเพลงแค่ตี 2 ตี 3
เดี๋ยวรอมาไฟก่อนค่ะ พี่เนมมีน้ำไหมคะ
นะครับ มีอยู่ครับก่อน ครับผม
เคยแบ่งกินด้วย กินหนึ่งแต่เมื่อคืนเนี่ย ไม่มีเลยกินเลยตื่นมา
อุ้ยเจ็ดเอ้ย
เขาเล่น97นะ
อยากได้ปลาใหญ่อยากได้ปลาใหญ่เนี่ยได้
เมื่อสักครู่นะหมายเลข43นะฮะนำปลาไปจาก 0.57 มาช่างนะมีผลทำให้หมายเลข 60 ตกไปนะผ่านชั่วโมงตอนนี้ย้ายอยู่ที่หมายเลข 43 เหลือเวลาอีก 22 นาทีโดยประมาณ
ปกติเอาเลย มันจะขึ้นมา เราก็อยู่ดีนะ ก็ไปที่กับตา
ตัวนี้นะฮะดิ้นไปดิ้นมานะ 097 ตกไป
น้อยลงน้อยลง
เมื่อสักครู่นะฮะหมายเลข61นะฮะนำปลาจาก 0.97 มาช่างนะมีผลทำให้หมายเลข38ตกไปนะตอนนี้เราให้ที่หมายเลข9นะ
บินเนี่ย
9ค่ะ
ลุงลังอยู่ เดี๋ยวก็เลย เดี๋ยวก็เลย
สำหรับการช่วงนี้นะเวลา20 นาทีโดยประมาณนะฮะต่อไปนะจากอาทิตย์นะฮะ นาทีนะตัวนี้079
แล้วสองสี่ มองไม่ถูก ดี
เมื่อสักครู่นะหมายเลข38นะฮะนำปลาจาก 0.79 ช่างนะฮะมีผลนะทำให้16ตกไปนะตอนนี้เราให้ที่หมายเลข46
ไปทางไหนดีวะ <laughs> ใกล้ไม่มีทางใกล้เลย
หวานเลย
57 ลูก
ทำให้
โอ้โห
คือน้ำมันไม่มีออกซิเจน
60 เกิน
น้ำมันไม่มีออกซิเจนตีไปออกซิเจนมันไม่มี
นะคะ VV นะคะ088
ไม่รู้พี่ จับไม่ได้เลย
ตัวนี้นะ088ส่งบัตร สำหรับผ่านชั่วโมงนะ 0.57 นะเหลือเวลาอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ
เหลือ15 นาทีแล้วเด้อ
77เป็นทันแล้วนะคะต้อง 0.78 นะคะ
เฮ้ย ถึงแน่นอน เจ้าพี่หงนี่นะ
ตกไปนะผ่านไป15
เอา
เต็มเข็มแล้วนะคะ
ถึงไหม
อยู่ที่หมายเลข15
จะถึงไหม
โอ้ยไม่ถึง เอาใกล้ๆกันหมดเลย เอาไอ้หนูมานี่สิลูก เอาอย่า
ไอ้นี่
โอ้โห
ตัวนี้เราก็วิ่งเลยนะคะ078 เมื่อสักครู่นะหมายเลข62นะนำปลาพิกัด 0.78 มาช่างนะมีผลทำให้หมายเลข46ตกไปนะตอนนี้ราคาอยู่ที่หมายเลข32
ที่ทิ้งใช้อันยาวมากนะ มีที่ปาดได้รับ
ไม่ถึง
ตัวนี้นะคะ098
แจ็คดิ หมดเวลาเลยลูก หางตุ่มน้ำไม่ทัน
หกแน่เลยตัวนี้
อู้ตัวใหญ่เถอะบอกเอาค่ะที
พี่เน้นโทษทีฮะ
ครับผม
85โน้85
ปัดไปดู
85
น่าจะได้เสียวอยู่ครับนี่ คนไม่มี
เจ็ดหนึ่งครับ
สำหรับขันชั่วโมงนี้นะเหลือเวลาอีก 5 นาที
โอ้
นะคะตัวนี้นะ NE นะ058
เช็ดแล้วเลย
สะบัดมาแล้ว
ขันชั่วโมงนี้นะเหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีนะอยู่ที่หมายเลข4
โอ้โห เกินงบไหมพ่อนี่ตัวนี้นี่ โอ้โห ปลาใหญ่ไม่มีใช่ไหมพี่
จะมีปลาใหญ่ได้แน่
ว้า เกินไงก็เกิน
อีปอดตัวยางทองเนาะ2 โล 4เนาะ
นี่แม่ เกินยังไงก็เกินตัวนี้ โอ้ มีแต่พ่อมันเบาอยู่นะพ่อ มันใหญ่ตัวนะ มันแบนนะ
ใหญ่ตัวเนี่ยใหญ่แต่ปาก
มันใหญ่ตัวหัวพ่อมันใหญ่ตัวหัว ผมขอจับดีๆกัน เฮ้ย ได้ลุ้นดูมันใหญ่ตัวหัว ไปดูก่อน โอ้ยเกิดอีก104
ไม่คิดว่ามันจะเงียบดูขนาดนี้ มีช่องยังเนี่ย
มี79พี่
79เต็มเต็มไหม
เต็มครับ
โอเค
อยู่หรือเปล่า
เปลี่ยน78กู2ตัวเป็น79แล้วตัวนึงกูสบายใจแล้ว ใจเย็นมึงอะใจเย็น
อีกหนึ่งตัวมาหน้าจากหน้าเนต NE
โอ้โหทำไมผมไม่จุ่ม
ตัวนี้นะ092
ครับผมตอนนี้ก็ระหว่างพักเที่ยงนะครับก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็รอ ตกรอบบ่ายครับก็ รอบแรก VP นะครับได้ไปแล้ว1ช่องนะครับเป็นของทีมงานนะครับตอนนี้ก็มีติดช่องอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นช่วงบ่ายกันต่อครับผมว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย
พิเศษน้ำอีกแก้ว
โอ้ยไม่ถึงเฮ้ย ไม่ถึง
13
น้อยเกิน โอ้ย ลูกปลาพ่อ มา79เลยพ่อนี่ทำไมมันน้อยจัง
อีกหนึ่งตัวปลานะจากนั่นเอง NE
เกิน ครับผมนะก็จบไปแล้วนะครับแมตช์100,000 3หัวบ่อตกปลาแสนสุขจังหวัดชัยนาทครับก็วันนี้เราได้รวมทั้งหมด92ครับแล้ววันนี้ได้หัวแสนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับรางวัลกันนะครับเป็นนั่นเองครับได้หัวแสนวันนี้